สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่รายงานสถานที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะเป็นจังไดเป็นจังได <laughs> เรดาร์ซ่องข่อยเป็นจังไดหมานบอกล้องข่อย นี่ครับ ทีมงานเฮากับมาครับกันเกือบทุกขั้นแล้วครับเนาะทีมเวทีทีมหยังเฮากับมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องมาหอดกับสิพากันตั้งเลยแหละครับเบื้องซ่องนี่นี่พี่น้อง เตรียมตัวกันครับเอาเฟ้ยมาถึงนานยังบ่จะบอกได้ว่าสิตั้งเลยนี่
ไม่หรอครับ
รถยังมาท่านเครื่องเย็นเลยอ้าวสวัสดีครับพักกันเด้อครับเด้อพักหน่อยพักหน่อย
บ่าวตุ้ยสิบสองคลิปเดี๋ยวต่อไปได้ตั้งซื้อไหม
ร้อยคลิปพู้นแล้วสิตายแล้วนี่
ฮะ
ข่อยตอนนี้ข่อยถ่ายรายงานสถานที่ไปแล้ว
ครับ
กล้องข่อยข่อยบ่ฮู้ดิข้องกล้องข่อยคือหมานหมานหมานแท้
เป็นยัง
มาเรดาร์แม่มันปั๊บ
โอ้จิ้มแม่ค้านั่นดิทั้งเขาเนี่ยบ่
เจ้านี่นิสัย
ไอ้ว่าแล้ว
เจ้า เจ้านี่
โอ้สเปคอาจารย์นะเป็นอย่างก็อีบ่รู้คิดเองก็
เออเนอฮู้ว่าข่อยถ่ายแล้วเจ้าฮู้บ่ เอฟ ซี มาบอกข่อยไหม
เอ้ยขนาดได้บ่เห็นได้น่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอก เอฟ ซี ขี่มาบอกลองไปถ่ายข้างในงานดูว่าซะน้าอ่านอ่านบ่าวตุ้ยว่าซะ
อ๋อ
โอ้ยว่าแล้วเจ้าฮู้เนี่ยข่อยบ่แม่นคนจังซั่นข่อยสิมารายงานส่วนมากข่อยสิรายงานสถานนั่นนี่
อ๋อ
เอาเว้าเว้าเว้าเรื่องงานก่อน
ครับครับ
จะลุยแล้วบัดนี้
ลุยครับลุยพร้อมแล้ว
มันบ่ายสองแล้วตัวนี้
เพราะว่า รถอันเครื่องปั้นก็จอดซ่อมอยู่ด้วยนะ
เอาเป็นหยัง
ไอ้ขาปั๊มล้มหัก
โอ้ยรถเครื่องปั่น
รถบ่มีรถบ่มีเบรกน่ะ
บ่
ปล่อยไหลเข้าวัดพุ่นน่ะ
แม่งมานี่
ไหลเข้าประตูวัดพุ่นน่ะ
ทะเบียนหยังละบัดนี้
อีรถคันนั้นสามสามบ่หรือเก้าเก้าวะสามสามมั้ง
อ่าโอ้ไหลปล่อยไหลเข้าวัดเลย
ปล่อยไหลเข้าวัด
แต่ตอนนี้เขาเรียบเขาฮอดอู้แล้วบ่
ฮอดอูแล้ว
อืมนี่ครับพี่น้องพักกันเด้อเด้อพักกันเด้อผู้ลังคนกับพักกันเด้อ
เขาหิวข้าว
พักเนี่ยพักเนี่ยหาก็ได้คลิปที่หาหนึ่งดอกทั้งเนียน
ให้ตำบักหุ่งเสีย
เพิ่นให้หันไปทางนี้บ่ครับมีผู้ใดมาติดต่อเขายังเนี่ย
เอาอ้ายเจ้าไปถามคือเจ้าได้อันเวทีได้ประมาณตั้งลงสีได้ขันน็อตแล้วอันนั้นได้ <laughs> อันนี้เวทีหมอลำเด้
มีผู้ใดมาติดต่อเขายังสั่นน่ะ
เด้ก็สิบ่แม่นเจ้าหน้าที่ที่นี่บ่เนี่ยถามเขาเจ้าก็ได้ตัวเดี๋ยวสิไปสอบถามว่าไงบ้าง
เอาอาจารย์สอบให้เนี่ยเดี๋ยวผมมีคร่าวๆอีบาง
ข่อยเว้าเล่นๆเจ้าคือหูลากแม่ค้าทั้งนั้นสแกนจังได๋เจ้า
เอากันยางผ่านมากันล้านเรียกไอ้อยู่ข้างหน้ามันมีอยู่สามสิบสี่สิบล้านเตะตาป้าเป็นล้านเดียว
เจ้าคิดว่าข่อยฮอดบ่
คิดว่าเอ๊ะอาจารย์บ่น่าพลาดว่าเห็นอาจารย์ยังแบบแบบ โอ้ สุดที่ดีอาจารย์เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสอบถามพระเจ้าให้ก่อน
เป็นในจอเขาเมื่อเนี่ย
ก็คือเก่าตัว เหมือนเดิม โตโต ไอเอสถามไปถามที่ต่อผู้ใดได้นะ เรื่องไว้ที่นะให้เขาจะมาประสานเนี่ย ไหน คนไหน ร้านค้านั่นบ่ ไอเอสไอเอส ไอเอส นี่อยู่นี่ นี่ไงอ่ะ ช่างตัวรู้ช่างโตไหนไปบอกเขาหน่อย
บอลเด้อ
เดี๋ยวดูเรียก
เอาบอลนั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะไป เราก็ไป บอกนั่นหันมานี่บอกนั่น
นี่ครับพี่น้อง
เวลาพักผ่อนเรียนรถมามึง
เอา ได้ไปใส่ละเตี่ย
ระวังล้อเขา
เอาทีมมันมันทีมลูกพี่มันเตี่ย ฮะคือว่าคือว่ารถไหลเขาวัด
เอาให้ไปครับมันหมา
บอก
ให้ขึ้นหมากับรถไตเติ้ลเพราะท่านมันมีบริตั้งห้าน้ำมูกเขา งานเนี่ยฝาก
ไตเติ้ลบื้อ
บ่ได้หลุดหาหาตัว
เติ้ลเติ้ลถามดี ถามดี ไอ้ถามดีตั้งแต่ลูกพี่เปิดช่อง YouTube มาเนี่ยเป็นยังไงเล่าเลยรับได้นอนบ่
เราก็หลับก็นอนอยู่หักเราไทยดุพด ช่วงนี้บ่มี
นี่มาดูหยัง
บ่ บ่มี
อันบอสบอกบังคับให้มือละสามคลิป
บ่มีเวลาอันเฮ็ดงานเลยเดี๋ยวนะ
บอบอสให้มือละสามคลิป
เออน่ะเห็นบ่ เสียงควรจากลูกน้อง
แล้วตุ้ยอ่ะสิบสองคลิปแบบมึงมาต่อมือนะว่าผู้ใดได้นอน
เราจะคิดว่าพุ่นลำเทียถึงนั่งร้านบ่
น่ะเจ้าเห็นบ่เนี่ยเขาเจ้าบริวารหยังลูก
มุมสูงท่าน
ลูกน้องบริวารหยัง
มือ มือหลังนี้ได้ซื้อโดนมาไทยให้เราเลยมั้ย
เอาจังสันเลยบ่
เอาของท่านแล้ว
เป็นหยังห่วงห่วงเล่า
เป็นห่วงลูกพี่
ยันบ่ได้ฝึก
อืม อย่ามา
ย่านบ่ได้เบิกตังค์
เอาคนบ่คือจังดอกคนบ่คือจังดอก มันคือจังเดียวคือบังคับให้ลูกน้องนี่แหละบังคับกดติดตามนี่แล้วผู้ใดบ่กดติดตามบ่ได้เบิกว่าซะ
เอามาเบิกเออ งดเบิกสามมื้อ
บัวแล้วผู้ใดมีลูกมีเมียให้เขากดกดกดเขากดติดตามพร้อมครอบครัวนี่ให้ได้เบิกแล้วง่ายมาซ้ำ
แม่น
อุ้ย
คุยกันง่ายขึ้น
เฉพาะยอดซับบึ้ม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 ขึ้น สมมติลูกน้องเศร้าคน
ไก่สองหมื่นสี่แล้วไก่สองหมื่นสี่แล้วตุ้ย
ลูกน้องเศร้าคนบังคับให้กดติดตามกันจังหน่อยผู้ละเศร้าซับแหละ
บอสลูกน้องสาวคน แล้วเด็กของลูกน้องอีก
เออ เออ
สามสี่
เมื่อเออ
เป็นหกสิบคน
ถ้าใครไม่กดเบิกช้าแม่นดีบ่บ่ให้เบิกดีบ่
เมื่อวานนี่ไปร้านลอตเตอรี่ เอาซื้อให้แม่เนี่ยเอาแม่เด็แม่กดติดตามเอาแม่เป็นอัน เอฟ ซี ของอันพระเอกวัดกับอันบ่าวตุ้ยอยู่นั่นของผมเด้บ่หลับบ่นอนเด้เพราะท่านผมบ่ได้ซื้อให้เด้ได้ได้ได้เอามา
บังคับพี่น้องเอาครับคิดเอาครับคิดเอาซะนั่นแหละ
โอ้ลอตเตอรี่เบิดเกือบสองพันน่ะ
บริวา
คุ้มค่าอยู่เด้
กฎกฎของอัน YouTube อย่าไปสนั่นแหม บังคับลูกน้องก็พอ เอาพี่น้องครับ <coughs> รอหยอกวันโน้หัวมวนกันนะครับเด้อเอาก็เรื่องจริงนั่นแหละครับ <laughs> เรื่องจริง
บ่อยากบอกเลยสองเก้า
ไอ้เอ็ด ข่อยลืมบอกให้เจ้าฟัง ข่อยไปถ่ายเมื่อกี้
ฮะ
เสี่ยงตายได้ไง
เป็นยัง
เกือบตาย
โอ้โห
แต่ที่ไหนได้บ่แม่นผัวเขาโอ้ยอีนั่นก็เว้าหยอก ทั้งนั้นถือมีดถ่ายอยู่ แต่คอยเช็คเบิ่งแล้วล่ะคอยสอบถามมึงเบิดแล้วล่ะคลิปนั่นน่ะที่ถ่ายยังคอยต้องสอบถามมึงก่อน
โสด
คอยต้องบอโสดก็สร้างแต่เขาเขาเล่นน้ำบอลตรงนี้นั่นน่ะนะแต่โสดอะดี โสดโสดแน่เพิ่นว่าแล้วนั่น เอาตัว
ได้แล้วปะ
บอกว่าเขาบอกว่าให้เขาอยู่ข้างหลังแล้วก็
นี่ครับ
เอาแค่ข้างหลังเขาอยู่แล้วก็ข้างหน้าเขาแต่ก็เอาเลย
อืม โอ้นี่ก็สามพันถึงห้าพันแล้วเนี่ย
โอเคครับหมดยุคกว้างความดีอยู่ครับ
วายนี่ก็ห้าพันแล้วนี่ นี่แหละสามพันถึงห้าพันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเยี่ยงๆมานี่นะ
เฮ็ดกล้ามาถึงไหน
ประมาณไหนกาวะผมว่าไหนอยู่นี่นะ
ประมาณนี้ครับโอ้ยได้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  แรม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  ได้ได้สักนี่โอ้ได้ได้สักนี่ห้าพันนะคน ได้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  นี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้องเอ้าผู้จัดเพิ่นมาแล้ว ทีมงานเขามากับสิลุยแล้วครับเนี่ยที่ไม่รับมานอน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เยี่ยงเยี่ยงมาฟังนี่เพราะว่ามันกินหลาย
สบายสบายเลย พี่น้อง
ว่าอยู่กลางก็ได้ตะวัน
เอ้า รถบัส รถบัสอีกสองคันไปใส่ล่ะ โอ้ นอนหรือซ่อมซ่อมแล้วหรอบ่ วังเศร้านี่ซ่อมแล้วหรอบ่ เอาคือว่ารถ คันนั้นมีปัญหาอย่าง สาวน้อยแหละรถ ฮะ ว่าอยู่ ก็ยังว่าอยู่คือมีแต่แนวแท้
มันบ่มีล้มไปเหยียบหรอวะ
สงสัยสตาร์ทออกมาเลย
ล้มบดเต็มเลยไปเหยียบ
เออ
ด้านเอา
แล้ววันอาทิตย์เนาะหาซื้ออะไรว่าได้ผมลั่น
มันต้อง อืม สงสัยเนาะสตาร์ทแล้วแบบลมมันยังบ่ทันเต็มเนาะ
มันตัวใดมันหัก
เป็นกระป๋องกระปุก น้ำมัน เบรกที่ขัด
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับคลิปหน้าจะพอไหมครับเบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ <coughs> อย่าลืมครับพี่น้องวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับปิดฤดูกาลครับเนาะ ผู้ใดสะดวกไปกันเจอกันที่บ้านแพงตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ แจกงัวสามตัวทองสิบเซนครับพี่น้องนะผู้ใดบ่สะดวกไปครับ สื่อออนไลน์กลุ่มปิดเลยครับพี่น้องหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับพี่น้อง วันนั้นอลังการงานสร้างนะครับเนาะ ส่งท้ายของฤดูกาลนี่ครับเนาะ เอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับให้ทะยานกับสู่แปดหมื่น sub นะพี่น้องกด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 ติดตามไปข่อยในวังกระดิ่งนะพี่น้องให้มันฮอดแปดหมื่น sub เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไหนบ่าวตุ้ยซิมีแนวดีๆให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังจากปิดฤดูกาลกับซิมีแนวไทยพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ